ต่อนะคะ ทีนี้ต่อก็คือในเรื่องของเวลาที่ให้ลูกค้าเจอครั้งแรกเนี่ยเขาควรจะเกิด first impression คือความประทับใจครั้งแรก ประทับใจในอะไรนะคะ บางคนเราไม่สวยนะคะ หนูจำไว้เลยนะคะอืมยิ้ม ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มไม่เสีย ยิ้มไม่เสียตังค์ไม่อะไร พยายามยิ้มเข้าไว้นะคะ แล้วก็ทีนี้เสร็จทำให้เขาเกิดมีความรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยอัธยาศัยดีนะนะคะโอเคเปล่า บางทีแบบไม่สวยแต่มันยิ้มเก่งอ่ะเหมือนเราไปซื้อของเนี่ยสองร้านสมมติเราอยู่สองร้านติดกัน เราไม่รู้จักเลย ร้านหนึ่งคนขายหล่อ ร้านหนึ่งไม่หล่อ เออ ก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องไปซื้อร้านหล่อ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดอีกคนนึงอ่ะเขาอัธยาศัยดีเขาชวนคุยดีเขาช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับเราได้นะคะ ก็ก็ก็โอเคนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนที่หลอนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้คือในลักษณะให้เกิด first impression ก่อนนะ ทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าในบุคลิกภาพนะคะ เวลาการแต่งตัวจะต้องมีความสุภาพ ไม่จำเป็นจะต้องทันสมัยจ๋านะคะ ประณีตเหมาะสมประหยัดแล้วก็สะอาด คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะสอนอย่างนี้นะคะ บางทีแบบเสื้อขาดก็ต้องชุนอะไรให้เรียบร้อย ไม่ใช่ปล่อยให้ขาดอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าในพอปัจจุบันเมื่อก่อนเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าผู้ชายอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะเวลาถ้าใส่กางเกงอ่ะนะคะอย่าใส่กางเกงสีขาวนะจะดูเพย์บอยให้ใส่เป็นดำโทนเทาโทนน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอปัจจุบันอ่ะมันต่างไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนกันได้นะคะเพียงแต่ว่าเออโกนหนวดโกนเขาโกนโกนหนวดโกนเขาอะไรให้เรียบร้อยนะคะแต่งตัวให้ให้ให้ดูดีนะคะให้ดูดีสักหน่อยหนึ่งมันก็เป็นผลดีกับเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลักในสี่ข้อนี้นะคะออกข้อสอบด้วยนะ คราวนี้เรามาดูต่อไปนะคะ ต่อไปในเรื่องของรายได้ทำไมคนถึงอยากเป็นนักขายได้นะคะ มันเงินค่ะหนูนะคะ รายได้มันจะมีด้วยกันอยู่สามรูปแบบอ่ารายได้จะมีสามรูปแบบ แบบแรกคือเงินเดือนประจำ เงินเดือนประจำเนี่ยมันเหมาะสำหรับลูกค้าเขาเรียกอะไรคนนักขายหน้าใหม่ เหมือนเราเพิ่งจบมาอย่างเงี้ย เราต้องมีค่าอะไรตั้งหลายอย่างค่าค่าแต่งตัวค่าหอค่าโน่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินเดือนประจำเราก็สามารถจ่ายอย่างนี้ได้นะคะ อันที่สองนะคะเป็นค่านายหน้าอย่างเดียวหรือค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวไม่มีเงินเดือนคุณขายได้เท่าไหร่ คุณก็เอาไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ซึ่งมันก็ต่างกับตัวตัวสินค้าเหมือนยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเป็นถ้าเป็นมิสทีนคุณต้องขายให้ได้สามอ่าสามพันคุณถึงจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอวอนเนี่ยมันจะต้องหกสิบเอ้ยจะต้องขายได้ หกพัน ถึงจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหมือนแอร์บางทีอาจจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าบางที บางอัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คิดดูอะเครื่องบินลำหนึ่งอะราคาตั้งเท่าไหร่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าคอมมิชชั่นน่ะจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ แต่กว่าจะขายได้นะ บางคนนักขายเก่งๆอ่ะจะชอบแบบค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียว เพราะบางทีเขาก็วางแผนเองว่าเขาจะออกไปตอนไหนนะคะออกไปตอนไหนบางทีออกไปแป๊บเดียวก็ขายได้แล้ว แต่ถ้าเรานอนอย่างเดียวนอนรอว่าเมื่อไหร่ลูกค้าจะมาเมื่อไหร่จะขายได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้ว มาถึงอันที่สามค่ะ เงินเดือนเงินเดือนบวกค่านายหน้า อาจจะมีโบนัสปลายปี หนูคะปัจจุบันเนี่ยเขาใช้อย่างนี้นะคะ ก็คือสมมุติว่า เขาบอกว่าเงินเดือนปริญญาตรีอาจจะที่ หมื่นห้าพัน แต่แต่ตรงเนี้ยก็อาจจะให้สัก แปดพัน แปดพัน หรือ เก้าพัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เคยมีเด็กคนหนึ่งครูถาม แล้วปรากฏว่าเขาจบปริญญาตรีออกมานะคะ จบการตลาดออกมา เขาไปขายโน้ตบุ๊ก เขาครูก็ถามได้เงินเดือนเท่าไหร่ เขาบอกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย อาจารย์ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าขายขายโน้ตบุ๊กได้เครื่องหนึ่ง เขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สามพัน บาท ก็แล้วแต่นะคะ บางทีตามพนักงานที่ขายตามห้างตามอะไรเนี่ย มันก็มีค่าคอมมิชชั่นให้นะคะ บางทีก็จะเป็นในลักษณะสวัสดิการต่างๆ อาจจะเป็น ค่าเล่าเรียนบุตร อาจจะเป็นค่าน้ำมันรถ อาจจะเป็นผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ก็แล้วแต่เงินรางวัล หรือแม้กระทั่งบางทีนะคะ เหมือนยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำงานที่สาไทยอย่างเงี้ย มันก็จะมีส่วนลดของพนักงาน นะคะ อันนี้คือค่าตอบแทน แต่หนูก็จำที่ถ้าถ้านักขาย ซึ่งจบใหม่จะชอบแบบนี้ ถ้าเก่งๆจะชอบแบบนี้ แล้วปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้